สวัสดีครับพี่น้องแสงสันติภาพ และพี่น้องแสงสันติไทย เช้าวันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ กันยายน คริสต์ศักราช สองพันยี่สิบ ผมเชิญชวนพี่น้อง มาเข้าเฝ้าพระเจ้าผ่านพระธรรมของพระเจ้าใน หนึ่งโครินธ์บทที่ สิบสี่ ข้อที่ สามสิบสี่ ถึงข้อที่ สี่สิบ ให้เรามาอ่านพระวจนะคำของพระเจ้าด้วยกันนะครับ
จงให้บรรดาผู้หญิงอยู่เงียบๆในคริสตจักร เพราะว่าพวกเขาไม่ได้รับอนุญาตให้พูด แต่ให้มีความนอบน้อม เหมือนที่ธรรมบัญญัติกล่าวไว้ ถ้าพวกเขาต้องการจะเรียนรู้สิ่งใด ก็ให้ถามสามีของตนที่บ้าน เพราะว่าการที่ผู้หญิงจะพูดในคริสตจักรนั้น ก็เป็นเรื่องน่าอาย พระวจนะของพระเจ้าเกิดมาจากพวกท่านหรือ พระวจนะมาถึงท่านพวกเดียวหรือ ถ้าใครคิดว่าตนเป็นผู้เผยพระวจนะ หรืออยู่ฝ่ายพระวิญญาณ ก็จงยอมรับว่า ข้อความซึ่งข้าพเจ้าเขียนมาถึงพวกท่านนี้ เป็นพระบัญญัติขององค์พระผู้เป็นเจ้า และถ้าใครไม่เอาใจใส่ข้อความนี้ คนนั้นก็จะไม่ได้รับการเอาใจใส่ ฉะนั้น พี่น้องทั้งหลาย จงขวนขวายการเผยพระวจนะ ส่วนการพูดภาษาแปลกๆนั้น ก็อย่าห้ามเลย แต่จงให้ทุกสิ่งมีความเหมาะสมและเป็นระเบียบเถิด
พี่น้องครับจากพระวจนะคำของพระเจ้าที่เราได้อ่านไปนั้น ในหนึ่งโครินธ์บทที่ สิบสี่ ข้อที่ สามสิบสี่ ถึงข้อที่ สี่สิบ นั้น ประการแรกนั้นอยู่ใน ข้อที่ สามสิบสี่ ถึง สามสิบหก พี่น้องครับพระวจนะคำของพระเจ้าว่าให้บรรดาผู้หญิง อยู่เงียบๆในการนมัสการพระเจ้าในการสรรเสริญพระเจ้า เพราะว่า ในพระคำของพระเจ้าบอกว่า ไม่อนุญาตให้ผู้หญิงที่จะพูดในที่ประชุม แล้วถ้าเธออยากจะเรียนรู้อะไรให้เธอไปถาม สามี คนในครอบครัว พี่น้องครับในพระวจนะคำของพระเจ้า กำลังสอนอะไรกับเรา สิ่งหนึ่งประการแรกก็คือว่าต้องการให้เรานั้นถ่อมใจ ที่จะ มานมัสการพระเจ้าฟังสิ่งที่พระเจ้าจะพูดผ่าน ผู้นำ หรือผู้เทศนา หรือ คนที่จะแบ่งปันพระวจนะคำของพระเจ้า และถ้าเขาต้องการเรียนรู้หรือเขาต้องการ เติบโตขึ้นในพระคุณในความรักของพระเจ้าให้เขาถามคนในครอบครัวพระคัมภีร์บอกว่าให้เขาถามสามีของเขา ที่บ้าน ฉะนั้นพี่น้องครับพระวจนะคำของพระเจ้าให้ เราได้เห็นถึงว่าความเป็นครอบครัวในคริสตจักรนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญ แล้วก็เมื่อเรียนรู้สิ่งที่ได้รับจากคริสตจักร หรือว่ามีคำถามอะไรให้สามีภรรยา ที่จะมีการได้คุยได้แบ่งปันได้ทบทวนกัน เมื่อมานมัสการพระเจ้าเมื่อมาสรรเสริญพระเจ้าให้ทุกคนที่จะ จดจ่อหรือโฟกัส กับการนมัสการพระเจ้ากับการสรรเสริญพระเจ้า กับสิ่งที่พระเจ้าจะพูดสิ่งที่พระเจ้าจะตรัสผ่านการประชุมผ่านการนมัสการ พระเจ้าใน วันนั้น พี่น้องครับพระวจนะคำของพระเจ้าในตอนนี้ให้เรา ที่จะจดจ่อกับพระเจ้าเงียบๆแสวงหาพระองค์ พี่น้องครับจากพระวจนะคำของพระเจ้าอาจารย์เปาโลได้เตือน พี่น้องผู้เชื่อในพระเยซูคริสต์ที่เมืองโครินธ์ที่มีของประทานทางด้านการเผยพระวจนะ ในข้อที่สามสิบเจ็ดและก็สามสิบแปด อาจารย์เปาโลเตือนเขาว่า พี่น้องที่มีของประทานทางด้านการเผยพระวจนะหรือการพูดแทนพระเจ้านั้นเขา มีพระวิญญาณบริสุทธิ์และเขาเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์และเขาเองต้อง มีท่าทีการเชื่อฟังในสิ่งที่อาจารย์เปาโลได้บอกเขากติกาหรือว่า ระเบียบหรือว่าครอบครัวของพระเจ้า ให้มีวิธีการที่มาจากพระเจ้าคนหนึ่งพูดคนหนึ่งฟังคนหนึ่งวิเคราะห์ว่าสิ่งที่เขาพูดนั้นเป็นสิ่งที่มาจากพระเจ้าหรือไม่ และคริสตจักรของพระเจ้าจะได้มีระเบียบมีแบบแผนที่ เป็นสันติสุขที่มาจากพระเจ้าและไม่ไม่เกิดความวุ่นวายในคริสตจักร นะครับพี่น้อง อันนี้ประการที่สองอาจารย์เปาโลเตือนเขา เมื่อเขามีของประทานเขาต้องใช้ของประทานเขาอย่างเป็นระเบียบ เป็นแบบแผนที่คริสตจักรได้วางไว้หรือชุมชนของพระเจ้าได้ มีวิธีการที่จะให้ทุกคนได้ใช้ของประทานตามน้ำพระทัยของพระองค์ครับครับจากพระวจนะคำของพระเจ้าประการสุดท้ายหรือประการที่สาม อาจารย์เปาโลก็ยัง ย้ำกับพี่น้องเสมอว่าอาจารย์เปาโลไม่ได้ อาจารย์เปาโลยังส่งเสริมให้พี่น้องนั้น ขนขวายหรือแสวงหาการเผยพระวจนะหรือการพูดแทนถ้อยพูดถ้อยคำของพระเจ้า และการพูดภาษาแปลกๆอาจารย์เปาโลก็ไม่ได้ห้าม และอาจารย์เปาโลก็ให้ข้อสำคัญก็คือว่าคำสำคัญก็คือว่า จงให้ทำจงทำทุกสิ่งให้เหมาะสมและเป็นระเบียบเถิด พี่น้องครับจากพระวจนะคำของพระเจ้าอาจารย์เปาโลสนับสนุนให้ทุกคน เผยพระวจนะหรือพูดถ้อยคำของพระเจ้าแล้วก็พูดภาษาแปลกๆนะครับ แต่อาจารย์เปาโลต้องการให้เราจัดระเบียบ จัดต่างๆให้มันเป็น ที่ถูกต้อง ตามสิ่งที่พระเจ้าทรงนำ แล้วก็เป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าเพื่อคริสตจักรของพระเจ้าจะเป็นคริสตจักรแห่งสันติสุขแล้วก็เป็นคริสตจักรที่ ไม่มีความวุ่นวายแต่มีการจัดระเบียบที่เป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าครับพี่น้องพี่น้องครับจากพระวจนะคำของพระเจ้าในเช้าวันนี้ พี่น้อง ได้ฟัง และเป็นพระพร เชิญชวนพี่น้องที่จะ กดแบ่งปันกดแชร์กด Subscribe เพื่อจะ แบ่งปันให้กับคนอื่นได้รับพระพรเหมือนพี่น้อง เพื่อคริสตจักรของพระเจ้า แสงสันติภาพ จะได้ผลิต คลิปหรือ ถ้อยคำของพระเจ้าดีๆเพื่อเป็นประโยชน์ให้พี่น้องนั้นเติบโตทางด้านฝ่ายจิตใจจิตวิญญาณในการเฝ้าเดี่ยวในแต่ละวัน ขอพระเจ้าพระพรผมจะอธิษฐานเผื่อกับพระเจ้าด้วยกันนะใน ในเช้าวันนี้ พระเจ้าครับเราคิดถึงพี่น้องที่แสงสันติภาพทุกคนและพี่น้องแสงสันติไทยขอพระองค์ทรงอวยพระพรตลอดวันนี้ที่เขาจะไปร่วมนมัสการพระเจ้าที่จะ มีจิตใจที่แสวงหาพระเจ้าอย่างสุดจิตสุดใจ แล้วฟังสิ่งที่พระองค์จะทรงพูดผ่านผู้รับใช้ของพระองค์ เราอธิษฐานขอบคุณขอร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน